สวัสดีค่ะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะสองตายายตี 5:30แล้วนะ วันนี้เป็นน้ำเต้นแอโรบิกของแม่สวยนะคะกับขอบคุณ FC สายบุญค่ะ เสียงแหบเสียงแห้งเลยนะคะ ตื่นตี 4กว่าๆนะกว่าจะมาถึงนี้ได้ก็ตี 5:30พอดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เต้นถึงประมาณ 7-8 โมงนะคะช่วงนี้ไม่ได้รับสายโทรศัพท์นะคะไม่ได้รับสายเลยนะคะเพราะว่าเป็นครูสอนแอโรบิกนะแอโรบิกก็ครูสอนแอโรบิกแล้วก็สอน bar slope นะคะ สอน bar slope นะ ก็ไม่สะดวกที่จะรับสาย FC สายบุญทุกท่านนะ วันนี้วันศุกร์นะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขสดใสนะร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขนะคะแล้วคุณแม่พาดูบรรยากาศริมฝั่งหนองหานเนาะตอนนี้กำลังเดินไปถึงลานแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปไกลๆนู้นแม่จะให้ดูพระอาทิตย์ขึ้นนะตรงริมฝั่งหนองหานที่เป็นบรรยากาศที่สวยที่สุดนะ เป็นบรรยากาศที่สวยมากค่ะ ดูได้ยากนะ วันนี้จ้ะเดี๋ยวไปพบกันที่หน้าริมฝั่งหนองหานนะคะ มาถึงศาลาเต้นแอโรบิกแล้วนะคะ ยังไม่มีใครมาส่วนมากคนจะมาก็ประมาณ6 โมงค่ะนี่คือริมฝั่งหนองหานนะคะ ก็จะมีผู้คนมาเดินออกกำลังกายมากมาย ในริมฝั่งหนองหานนะคะ ก็จะเริ่มมีแสงพระอาทิตย์ขึ้นรำไรเป็นสีทองนะคะค่ะสวยงามมากเลยแม่ดูบรรยากาศเต็มๆเนาะค่ะดูบรรยากาศเต็มๆนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศหนองหานฝั่งนู้นจะเป็นโรงพยาบาลศูนย์นะคะ ฝั่งนู้นคุณแม่ไม่ได้เต้นที่ครูสุดแล้วนะคะเขาจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว พระจันทร์ก็ยังในพระจันทร์นะคะกลมๆพระจันทร์เป็นรูปคิ้วนะคะ สวยงามมากสมาชิกก็มารอแล้ว ก็ไปเก็บภาพสวยๆนะคะ เก็บภาพสวยๆริมฝั่งหนองหานสกลนครนะคะเดี๋ยวรอสักครู่ก็จะมีแสงสีทองสวยมากนะคะ มีแสงสีทองสวยมากศุกร์นี้นะคะแม่สวยไทยนิยมครามสวยเนาะกราบขอบคุณ FC สายบุญค่ะขอให้ทุกท่านมีร่างกายแข็งแรงนะคะกราบขอบพระคุณและกราบสวัสดีค่ะ เดี๋ยวจัดของให้นะคะ ทุกท่านนะคะที่สั่งของมา เดี๋ยวคุณแม่จัดของให้ค่ะ